น้ำใสข่ข้าวทุกคนโอ้ป่าขอใหญ่เลยก็เขาขาดไงดิอ๋อโูกถูกถูกถูกจริงตับเลยอะทุกคนกิจกรรมเฮาววนนี้กะสีไปเอาผ้าอยู่ด่นานศาสตร์ทุกคนแล้วก็ทางทางสำรวจทางเลยบนพอบ้านผีเสาอารถจักรมาเนาะ มาเมือ่อวานนี่คนเราเป็นแย่วันนี้ไปแปลงทางแน่แล้วกับแปลวพาเนี่ยมันคืนนี่หนาวกันละทุกคนเลยคือมาทางพอบานเป็นมาสมบายเนี่ยนึงทุกคนเลยขี่รถขึ้นมาหอดเลยมาตามด่านตามนี้ขี่รถจักรรถไทยก็ได้รถจักรก็เอามาให้สบายขึย้นคอยทั้งคอยมาในมีแต่ยางยางเดือดทางเป็นย่เลยแต่ว่ามาทางเพิ่นนี่ก็เพิ่นเพิ่นมาเมื่อวานนี่นะเพื่นว่าทางแย่ จังหยาละที่ได้ไปสำรวจบ,ทบนทางแล้วก็แปลงทางน้ำม่วงบ้านคนมามันหยาเลยชุดนี้นี่ได้สัญญานเลยทุกคนสัญญาณสามารถโทรได้ไม่มีลมสามารถลงคลิปได้นะจุดนี้นี่มีแต่บริเวณนี้ได้เนาะในกะทั้งเทิงพุนจุดนั้นในสัญญาณ มาเมื <true> ่บวานนี้มามานี่ะทุกคนเข้าไปนี่เลยสำรวจทางนนคนหมายไว้เนอขี่มานี่เลยขอนัวกงเหานั้นป่ะปีละไทยมะอยเจียนี่นะวะอเจียนี่ล่เจนแต่ว่าเราม่น่ไมไว้นดเีใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่านี้นอันนี้แล้วมา มันมายางมาแนงอยู่นี่เลยเราแปลงทางเราเกสิมาทุกคนสีอาพาทีมงานบิ๊กบากมากนะเนี่ยเกาะเวลาเขาขึ่ร hàng lại lên tốt mình tải mình tải là hàng tháng thì nó nghe nhạc nào nó quay máy thì nó quay máy hát

แล้วเนาะตัวนี้เลยจุดนี้เนาะจุดเผานี่เนาะไดเผาคงนี่คงนี่สจุดนี้จุดนี้มันหักนตบมือเลยบอสวันนี้ตัวนี้ได้ใช่เนาะตัวนี้จะไปได้ยังจะถึงเนาะ S <S ตัดตัวน,นี้เนาะน,นี่ตัดตัวนี้ปุ๊บไปแล้วกับมันหกักปุ๊บแล้วกับเอามา,มาพี่ห้างยางคุณแต่ว่าเอารถมาอันนี้แกเฮ็ดไว้แค่แม่เอารถอันจักอันเวฟบธรรมดาสิบีได้ได้ย,อนนอยต่ำเลยนี่นะนันเฮ้อนนยกน่น้อเออมายกเลยต่ำเลยนะสีหายเลย มีแต่บอนเดียวนี่มั้งครับสองบ่อนครับอยู่หันกับถางลิ่งมันแคบไปสิหรอเด็ดร้อยป่ะนี่ดังอีกสองกล่องทุกคนให้มันให้มันไหม คาตัวนั้นแล้วก็มาคาตัวนี้เลยจังงัดอาเลยบอลน,นี้ไสปสรวจต่อไปป้านี้เลยเอาแล้วปเปล่าพะเวลาข้าวม้านะตอนนั้นน่ะเขเ<อ>ายั้งกันไปไม่ใช่หรือใช่เลยเพื่อเข้าไปเออทซ้ำวันนั้นใช่ไหมเด็นนนนนนเนอ้อย

Nói <coughs> chung lốm bắp lên ờ. à, á, Thang áo bún yeah. <coughs> Thang lại phải chấm tải Chúng ta mạng vào đấy Chúng ta có hình mà. <coughs> ไม่หมดตัดเพื่อจะกินนะมามาตัวมาพิพนบ่พิพนเอาจิ้เลยนะเออมงเห็นไหมเออ่อเงเห็นเออน้อ <c oughs> ไม้ค่อยวนนีมันบ่ต้นค่อยเนาะ แน่นอนไม่คอย มอยไว้มายไว้ตัางไปมามาเที่ยวจะซื้อรถเลยมาไครมันกิบเขาเหรมาเที่ยวนี้เขาเป็ขอแจกเครื่องดื่มฮันเด้มาคาลินเนี่ยนะมาห้ากบ้า ใจโบใจบอะไรนโลกในปลาหลายได้ไห่นะอโลกในปดุกหลาใช่ไหมมันก็ขึ้นน<อ>ูปลาปีปิงห้าวำพาห้านะัา้นลหลเออทำอาตีโม่งอีกพี่นะ ี่ das ันเียวมึงเียวลงมาย้อนเบ็ดเนี่โอ้ยคักเลยปลาดุกมันกินวไ้ปลาดุกกลางนะย้อนเบ็ดแช่เลยทุกคนนะแค่นป่าปลาดุกหลายเลยทุกคนตอนค่อยมาตอนนั้นนะพวกะอโลกนี่เป็นซิปเนี่ยอโลกนี่นะ ค่อยขึ้นชุดนั้นค่อยไปเอาหมอเอาเบ็มาขันมีเบ็ดเอาเบ็ดมาย่อนใส่เงือเขตทุกคนกินไหแล้วปดูกับปากังโอ้เถ่งแต่แต่ยังน้อยเพิงหลับนันดอกับไมไมถึง ยังเหลือแต่เสาตั้งแต่ยังน้อยทุกคนเลยนี่นะแต่เอยังน้อยแต่ข้า,า,ขาวมาบญญเบะไม่ขยุ่นน้องเขานี่<ป>พูดแล้วป<ฮ>ูไว้ฮะเรื่องใครไปน,น,นี่เท็ดนทำเดียวหมดแ<ะ>น่นนจะจะคนเท็ดแปดคนมาแล้วเอ็ดนะอืมพอได้นอนสูงน้ำไม้ไม่เป็นราคาแม่อะไะเป็นราคาเป็นราคาอะทุบแล้วราคาคือแต่เก้าเห่วยเอาไม้ไปตับลงไม่ขยุ่งอะ นี่นะเขาเอาประตูบังควายตูบังควายตูบังควาย,าวายข้างดันซ่า รถเข้าไปได้ไเลย,เลยทางเวน้นทุกคนไปนี่ละ่ะมันรบเนี่ยมัมนยะยะตีมาจิโปนะเนะี่ยเนี่ยมันรบมันได้กุ้งใหม่อยู่นี่เนะทางทางเวน้นนี่หักปันหยังบัดนี่ เลากลุ่มบิกบารเขามาพัากกันไหลเข้าไปนี่นะสิบเก้าพันสิบเก้าพันต่อไปม,มาพอบานรถพามาเนาะนี่ทางนี้เป็นทางไปดันซาดทุกคนดันซาดมืดเนาะบรรยากาศวันน,นี้เนาะมันบังนะอยู่ที่น้าไมเนาะอันนี้ เอามาเาต้นดั้นชาแล้วเสียโอไปทางเรื่องอะไรดั้นชานั่นะนี่ยิงเขาวาสยุคายทหารแล้วก็ยุคเต้นนี่มันมีเดินย,นนยน่นบ่เขาวาสเดินย่นหรือไม่เป๊ะเขาวาสเพื่อฟังอยู่คุณข้าคุณข้ากับมือว่ะชั้นนะคุณข้ากับมือแล้วให้ผมบ,บันดองเขียนเบอร์ โได้วันนี้แล้วกบไปทางนี้ได้ทางตัวนี้ทุดแล้วมาเคยยงอดไม่ค่อยเสิร์งพาแล้วทุกคนนี่ค่อยเสิร์งอยู่มงนั้นแหละลงลงนี้แหละนี่นํ่งลงไปนี่กันงดอ่ะลงหำกดกันบ่

โอ้ป oh, ่าคอใหญ่เลยงูประจัดเลิกได้ทุกคนเลยอย่างเงี้ยท่วมโหได้ลงไปในได้ตามปรากฏ คัดเลยทุกคนนะชิดาจะไปขี้เถ้าสิหย่อฝนใน<ม>น้ำไหลปเป็นแบบน้ำไหลเป็นแบบน้ำจุดตัตดเป็นตาดเป็นอันนั้นลงเลยหย่อฝนชิดาจะไปขี้เถ้าอยู่ทุกคนเลยเป็นเถ้าชาวบ้านเพิ่งจะมานอนนี่ตลอดนะคัดเลยมัาขอนอน เวลาฝนตกละวเขไปนอนท่านฮะเปนแบพวงพายั่นี้ยังอยู่ป่พกกินม่อรสอ้าวเป็นเสา้าได้บอดยไงกกนเมบโบป้มันกับบอกบน่ยนดีกว่าน่ะ ป้ามากบกุกอาก็นานกเฮ็ดหน,นูึงโยหนูมันก็ไปกินมักบเนาะตัวาะไตัวมาพี่บอกบังคันอว้นี่คือไว้ไก่ใช่ ก็ไม่มีหนาวก็มีมาหาเนาะอ๋อกระป๋องนี้จะน่าจะห้าสิดตอนนี้เลยอาคุยโอ้ยุกหัวเนาะโอ้ยหนูเห็ดหมดแล้วหนูเห็ดเนี่ย เอาป่ะเอา่อ้มันกินมะขบกกะเพรขาดไ่เด้อ๋อถูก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 กินตับเลยมัดแหลมะขบบกกะเพรามะขบบกคืออใไรนี่ใช่เข้าเายังอยู่บนเขานะเข้าเพ้อเขาขมันมันมาแล้วมัอกี้มาแล้วเอาบุญเอาบุไน้องเอาบุญเอาบเอาไป สองเดินแล้วปะสองเดินแน่เลยโป้คุ้มหมดเลยมันมันฉืดมันเลยมันเสฉมันเลยตึกมันเลยอเดี๋ยวซาดเอาแต่ผ้าเนี่ยไปเนาะผ้าครับ้ากับผ้าจะไ้อวาเนาะปคุมนี่แล้วตันีนี่วกรันมันหันนูทั้งโปนะโปอ๋อ ื้อไปละเฮยเลเตโตเลยเอาไปห้องบ่ Dutch ่เชื่อก uh ็ไม่ได้เอาไปละเออเอาแต่พ้นเดียวนั่นละวันนี้นี่ยวหมูอันนี้เนาะมันเลอะแล้วไันี่ก็เอาน่มาเอ็ดเด้

อาไปตั้งแต่นัน่นเนาะพาผืาน,นนั่นเนาะโอเคเสริมวามงเก่าปะโค้นะโคมโคมก็มีบ่โคมไรเนาะใช้ใช้มาดูโคโ้งไม่งอด <ừ, S 1> เรียบร้อยมีท่านตายได้ไเออนตายแล้ปรคมุม หมดหมดแล้วมุดแล้วไฟหมดแล้วเอาโอเคพอมีอีกนะเปิดเก้วกวงโน่เปิดแก้วกวงโน่โบมอเอฮะฮู้ใส่งานมีได้เลยมีได้เลยไปเอาเสื้อไหมวันมาพาก็ได้พื้นเดียวทุกคนเลยพื้นนึงนะปูกัดมาเลยกับหนูมันมันห่าไปกินข้าวสารบอกกินมะกระอกใน้พื้นเดียวนึงนะได้ชั้มนี้เอาชั้มนี้ ไอ้น <laughs> ังเมอบันนี mày, ้ิกบอลกูแน้จะล็อกิูนิก้ะขอจุลเพเทนีก่อนจุกคนเลยขอกันใหม่คลิปน้าจะล็อกิูนิก้จุลเพนีก่อน